สวัสดีครับ วันนี้ช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ ไมโครเวฟนะครับ ลูกค้า อาการคือลูกค้าอบอาหารแล้วอาหารไหม้ นะครับ ไหม้นะครับ ก็คือ การตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ก็คือถ้าเครื่องมันยังร้อนแสดงว่าชุดทำความร้อนปกตินะครับ แมกนีตอนปกติทุกอย่างปกติเพราะว่าเครื่องยังร้อนตัวนั้นเราตัดไปได้เลยนะครับ ก็ชุดแคปชุดหม้อแปลงแมกนีตอนนี้เราตัดไปเลย ก็คือ เราจะทำการถอดขา ที่หม้อแปลงขาไฟเข้านะครับออกมา แล้วก็เอาหลอดไฟมาต่อแทนนะครับ เอาหลอดไฟมาต่อแทน นะครับเพื่อที่จะเช็คระบบการตัดต่อของ สวิตช์แล้วก็ตัวปรับระดับ นะครับก็คือตัวที่น่าจะเป็นไปได้นะครับก็คือหนึ่งชุดสวิตช์ timer นะครับ สองตัวปรับระดับก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ตัวที่สามรีเลย์ก็เป็นไปได้นะครับ รีเลย์ก็คือตัวตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวนี้ก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่ารีเลย์โอกาสน้อยมากนะครับ ก็ เข้าเรื่องกันเลยนะครับเราก็จะมาหาสาเหตุกันนะครับตอนนี้เราก็จะทำการทดสอบก็คือเช็คระบบไฟนั่นเองนะครับว่าการตัดต่อปกติหรือไม่นะครับ ก็ ถ้าท่านที่ได้ชมคลิปก่อนหน้านี้นะครับในคลิป เช็คระบบไฟไมโครเวฟนะครับเราก็จะทำ เราก็จะทำแบบนั้นเลยนะครับก็คือปลดสาย ไฟ ที่ออกจากหม้อแปลงออกนะครับไฟที่เข้าหม้อแปลงนะครับที่เป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ออก แล้วเอาหลอดไฟ มาต่อแทนนะครับ นะครับเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับตอนนี้เราก็จะมาเริ่ม ดูการทำงานแต่ละระดับนะครับว่าปกติหรือไม่นะครับ ดูการตัดต่อการจ่ายไฟให้กับชุดความร้อนนะครับ ตอนนี้เราเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับก็เราจะเริ่ม test กันเลยนะครับ การ test เราก็จะ test ตั้งแต่ระดับไฟอ่อนนะครับ ตอนนี้ปรับมาที่ไฟอ่อนนะครับแล้วก็จะทำการเปิด test และดู การตัดต่อของระบบไฟนะครับ ตอนนี้เราเริ่ม test ที่ระดับไฟอ่อนนะครับ เวลาไม่เป็นไรนะครับเรา บิดไปเลยบิดไปที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับอ่าตอนนี้ เราอยู่ระดับไฟอ่อนนะครับ ตอนนี้เขาก็จะทำการจ่ายไฟแล้ว และก็ตัดไปแล้วนะครับ แสดงว่าระดับไฟอ่อนเขาตัดต่อปกตินะครับ อันนี้คือระดับไฟอ่อนนะครับ อ่าต่อไปนะครับ เราก็จะไปที่ระดับไฟ ระดับที่สองนะครับระดับไฟอ่อนกลางนะครับ อันนี้ยังอยู่ระดับไฟอ่อนนะครับอันนี้คือเขาก็ตัดต่อปกตินะครับ ต่อไปเราจะดับไประดับสองนะครับตอนนี้มีห้าระดับ แล้วแต่รุ่นนะครับ ตอนนี้เราจะเป็นไฟอ่อนกลางนะครับ อ่าแสดงว่าไฟอ่อนไม่เสียนะครับตัดต่อปกตินะครับ ตอนนี้เรารอการทำงานของไฟอ่อนกลางนะครับตอนนี้ต่อแล้วนะครับ ก็คือจ่ายระบบไฟให้กับชุดความร้อนนะครับ เรารอมันตัดนะครับ ถ้าเขาตัดก็ถือว่าปกตินะครับไม่ค้างแต่อย่างใดนะครับโอเค ต่อไปเราจะไประดับสามนะครับไฟปานกลาง นะครับไฟปานกลาง นะครับ ตอนนี้เรารอนะครับตอนนี้ไฟปานกลางนะครับอยู่ที่ระดับสามไฟปานกลางนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม ทำงาน ไฟก็กำลังจ่ายอยู่นะครับตอนนี้ ครับเรารอมันตัด นะครับ อันนี้คือระบบระดับไฟปานกลางนะครับโอเคนะครับ ติดดับปกตินะครับ ไม่ไม่ติดแช่นะครับ ไม่ติดค้างนะครับต่อไปเราจะไประดับไฟแรง ปานกลางนะครับ เดี๋ยวเราให้รอบนี้ดับก่อนก็ได้ครับ อันนี้ระดับเรายังอยู่ระดับที่สามนะครับก็ระดับหนึ่ง สองตัดต่อปกติไม่เสียนะครับไม่มีการค้างของระบบไฟแต่อย่างใดนะครับ ระบบปานกลางก็โอเคนะครับระดับสามต่อไปไประดับสี่นะครับ ระดับสี่จะเป็น ไฟแรงปานกลางนะครับตอนนี้เขาต่อต่อเอ่อ จ่ายไฟอยู่นะครับ ตอนนี้เขาทำงานอยู่ นะครับเดี๋ยวเรามันตัด นะครับ ก็ การตัดต่อก็จะนานขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นควบคุมคาบเวลาในการตัดต่อนะครับ อ่าตอนนี้ไฟแรงปานกลางก็ได้ ตัดระบบไปนะครับแล้วก็ติดใหม่ นะครับ ก็ ระดับสี่ก็ไม่เสียนะครับ ระดับสี่ไม่เสียนะครับ เราจะดูเวลาก็ได้นะครับ จับเวลาก็ได้ว่าการตัดต่อของแต่ละระดับกี่นาทีเอ่อกี่วินาทีอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถจับเวลาเองได้ เพราะแต่ละรุ่นมันจะไม่เหมือนกันนะครับ โอเคระดับสี่โอเคนะครับไม่เสียไม่ติดค้างนะครับ ต่อไป เราจะไประดับห้านะครับ ระดับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไประดับสี่ก่อนนะครับให้มันดับก่อนนะครับสักครู่ อันนี้เราอยู่ระดับสี่นะครับรอให้มันดับแล้วเราค่อยปรับไประดับไฟแรงนะครับระดับที่ห้าระดับสุดท้ายนะครับ โอเค ระดับที่สี่ไม่เสียนะครับ เราก็จะมาที่ระดับห้า นะครับ ตอนนี้ระดับห้านะครับ เราเปิดไปแล้ว นะครับ สังเกตว่า หลอดไฟจะจ้าตลอดนะครับ จ้าตลอดไม่มีการตัด นะครับ ถ้าจ้าอย่างนี้แสดงว่า ระบบไฟจ่ายนานจนเกินไปนะครับ ถ้าลูกค้าอบ อาหารนะครับ ก็คือ ถ้า timer ยังไม่ตัดนะครับ ก็โอกาส ที่อาหารจะไหม้ก็เป็นไปได้สูงนะครับ แต่ถ้าลูกค้าตั้งเวลาไว้เยอะนะครับ แล้ว ไม่ได้เฝ้าดูนะครับ อาหารไหม้ อาจจะเกิดมีควันขึ้นจากเตาเตาตู้อบได้นะครับ ถ้าร้อนจัดๆนะครับ ตัว thermo ตัวนี้ เขาก็จะทำการตัดระบบนะครับ thermo ตัวที่อยู่บน magneton นะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ เขาจะตัดระบบเหมือนกับของกระติกน้ำร้อนนะครับ แต่ว่า อุณหภูมิที่ตัวจะไม่เท่ากับของกระติกนะครับ อุณหภูมิต้องดูหมายเลขที่ที่ที่โค้ดนะครับ หมายถึงตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่เองตัว thermo ที่เขาตัดระบบกรณีสวิตช์มันช็อตนะครับ ก็เคสนี้นะครับที่เราเจอก็คือลูกค้าอบอาหารแล้วไหม้ นะครับ แต่เราถามลูกค้าข้อมูลลูกค้าโดยละเอียดแล้วเขาก็บอกมาเราก็งงๆว่าไหม้ช่วงไหนยังไงเขาก็อธิบายไม่ถูก ลูกค้าบอกว่าให้ช่างลองเอาเองนะครับ ถ้าเจอเคสนี้ช่างมือใหม่แล้วก็ดูคลิปนี้ก็ สามารถนำไปทดลองได้ศึกษา ได้นะครับ ท่านที่ ว่างช่วงโควิด สิบเก้า เปิดร้านใหม่ แล้วก็อยากมีความรู้ นะครับ ก็ทางของเราไม่มีปิดบังนะครับ ก็มีอะไรเราก็จะมารีวิวให้ตลอดนะครับ ก็อาการไหม้ตอนนี้ก็คือ อ่าสวิตช์ไม่เสียนะครับ ดูสวิตช์ถ้าสวิตช์เดิมปกติ สวิตช์เขาก็ไม่เสียตัดไปสวิตช์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่เราเจอคือ เวลาเราปรับมาระดับความแรงนะครับ ตอนนี้เป็นสองนาทีแล้วยังไม่ตัดนะครับ ก็คือ ชุดตัวนี้ เสียนะครับ แล้วก็สามารถสั่งเปลี่ยนได้เลย เปลี่ยนเวลาเปลี่ยนมันก็มาเป็นคู่อยู่แล้วนะครับ ทั้งชุดนะครับ สวิตช์ของเขาก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สวิตช์ตัวนี้มันใช้กันแพร่หลายนะครับ ยี่ห้อไหนก็ใช้กันได้นะครับผม ก็ตัวหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวนี้อะไรก็ราคาถูกลงนะครับ ก็ ถ้าท่าน ที่ ต้องการหาอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างประจำช่างมือใหม่ ช่างมือสมัครเล่นที่ต้องการหาอะไหล่เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ ตัวไหนที่ท่านหาไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นทางอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลทาง Facebook ต่างๆ ท่านหาแล้วไม่ได้ นะครับ หาไม่มี ก็คือ เราสามารถรับจัดหาให้นะครับ โดยโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับ ย้ำนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับ ท่านที่ต้องการจะหาอะไรนะครับ ตัวไหนที่ว่า หาแล้ว ไม่มีพยายามหาทุกวิถีทางแล้วไม่มีไม่ได้นะครับ เราก็สามารถหาให้ได้นะครับ โทรมาที่เบอร์ที่เราให้ไว้นะครับ ก็ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจทำในคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้ามีอะไรใหม่ๆแล้วก็มาอัปเดตกันนะครับ ก็คลิปนี้ไมโครเวฟอบอาหารแล้วไหมนะครับ ตอนนี้ยังไม่ตัดเลยนะครับ ช่างพูด ไม่รู้กี่นาทีแล้วนะครับ ก็คือนี่คือสาเหตุของเขานะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณครับ